Hello. Test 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 สวัสดีค่ะ ว้าว 8 คนแล้ว Good afternoon. Right, good afternoon on the eighth week สัปดาห์ที่ 8 ค่ะ Good afternoon สรันพงษ์พรสิริ We just waiting for your friend, yeah? รอเพื่อนเราแป๊บหนึ่งนะคะ Good afternoon. How are you? How was your day? วันนี้เอาหน้าจริงคุณครูแอบ แล้วก็เอาหน้า ไม่ใช่แอบนะ ปิดไปเลย แล้วก็เอาตัวการ์ตูนมาคุยแทน <laughs> ค่อยๆ เริ่มเป็นละ เริ่มมีลูกเล่นแบบเล็กๆ น้อยๆละ Right, hello.
Today is the sunny day. I feeling hot since the early morning. Today is the weather is quite hot. I think so. Juthatip, good afternoon. What should I say today? While waiting for your friend, now is 13 person. 13 คนแล้วนะคะ Today we're gonna learn. Let's take a look. Today we're gonna learn on the today is Monday 20 April, 20 of April 2020. See? Actually, today I plan to tell you the score. วันนี้คุณครูนะคะจะ I'm good <laughs> but พิชยา I'm good. Very good. Yeah. How are you? Have you taken your lunch? ทานข้าวกัน ทานข้าวเที่ยงกันแล้วหรือยัง I hope you This is oh 3 o'clock, almost 3 o'clock. It should be done on your lunch. น่าจะเสร็จแล้ว น่าจะทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วคุณครูวางแผนจะแจ้ง เขาเรียกอะไรนะ จะแจ้งคะแนนรวมให้พวกเรารู้ทั้งหมด แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือยังประมวลผลไม่ครบเลย วันสัปดาห์นี้จะต้องแจ้งขอรอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจถือว่าเป็นการให้โอกาสนักเรียนที่จะส่งใครที่ยังไม่ส่งงานต่างๆนะคะ รีบส่งคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูสื่อการเรียนรู้ก็ไปถึง 9 และ 10 แล้ว เห็นไหมเต็มละ แล้วก็บูรณาการถึงไหนแล้วคะบูรณาการ 8 คนยังไม่ส่ง ครูผู้ใดใน 8 คนนั้น สุริยัน อานนท์ วรนิฐา พรสิริ พรสิริยูไม่เคยขาดเรียน แต่ทำไมยูไม่ส่งอันนี้ล่ะคะ พรสิริ ภาวินีนะคะ ต้องส่งนะ วรนิฐานะคะเอาล่ะสำหรับนะคะ คุณครูให้วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงคุณครูจะสรุปคะแนน แล้ววันพุธคุณครูจะแจ้งคะแนนล่าสุดที่เรามี แปลว่าเราจะเห็นคะแนนล่าสุดจริงๆ และเห็นคะแนนสุขของเราจริงๆนะคะ ก็จะให้ดูกันแบบเต็มๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ใครยังไม่ส่งงานก็รีบๆซะนะคะ รีบๆซะนะคะ คุณครูไม่ให้คะแนน เดี๋ยวสอนเสร็จคุณครูจะทยอยให้คะแนนพวกเราคืนกลับไปทั้งหมดแล้วก็ประมวล เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยศพัฒน์เนี่ยยังเป็น0คะแนนอยู่ตอนนี้อัธรินแม้ว่าส่งมาก็ยังเป็น0คะแนนอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ส่งใหม่มาเพิ่มเลยนะคะ หลายคนที่ส่งมาแต่คะแนนยังไม่ถึงก็ยังเป็น0คะแนนเหมือนอัธรินเหมือนยศพัฒน์นะคะ เนี่ยณภัทรนะคะหายไปเลยเนี่ยก็ยัง0คะแนนนะคะ จิรวัฒน์เนี่ยหายไปไหนฮัลโหลช่วยตามกันมาหน่อยอ่ะ16และวันนี้นะคะ ลองมาดูงานในชั้นเรียนกัน Today we're gonna learn on the unit 8 วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของบทที่ 8 บทที่ 8 นะคะ ซึ่งหนังสือรอบนี้จะมีตั้ง 5 หน้าแน่หน้า 76 นะคะ 80 82 83 และ 84 ส่งได้ค่ะ คนที่ยังไม่ทำไม่ครบรีบย้อนส่งเลย ก่อนที่จะไม่ได้คะแนนสักคะแนนเดียวนะคะ รีบย้อนส่งเลยพรสิริทุกงานค่ะ คุณครูย้ำไม่ต้องถามนะคะ ทุกงานสามารถย้อนส่งได้หมดเข้าไปนะคะ เข้าไปเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะ เริ่มทำทักษะฟังพูดนะคะ เริ่มทำตั้งแต่unit 1 2 3นะคะ แล้วก็ทักษะอ่านเขียนก็เริ่มทำมาเลย unit 1 2 3 4ถึง7 8แล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับใบงานนะคะ ก็มีตั้งแต่ดูเพิ่มเติมด้วยนะคะ มีตั้งแต่ 1 นะคะ 1 2 2.2 บทที่ 2 มี 2 อันเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคุณครูมีถึง 10 ให้พวกเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือย้อนหลังทำให้หมด อย่ารอจนถึงสัปดาห์ที่ 9 ไม่งั้นเธอจะทำครบแต่เธอได้คะแนนแค่ ถ้าใครมาทำส่งหลังสัปดาห์ที่ 9 เหมือนที่ครูบอก เธอจะได้คะแนนแค่ 1 ของทุกๆงานแม้ว่าทำถูกไม่คุ้มเลยนะคะ บทที่ 7 ผ่านมานานแล้วส่งแล้วแค่ 8 คน นี่ก็ส่งแค่ 10 คนนะคะ พวกเราเกเรมากเลย คุณครูจะเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ คุณครูจะไม่เช็คชื่อในชั่วโมงแรก แต่คุณครูจะสอนอธิบายแล้วคุณครูจะมาเช็คชื่อตอน 4:30 ในตอนเช็คชื่อครูจะตรวจดูด้วยว่าพวกเราส่งงานกันแล้วหรือเปล่านะคะส่งงานกันแล้วหรือเปล่า จะต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่เพื่อให้เราได้ส่งงานครบนะคะ อย่างน้อยๆต้องเกิน 80% ของนักเรียน อันนี้ 50-50 เอง พวกเราย้อนหน่อยนะคะที่รัก ความ Alright งั้นเรามาเริ่มกันที่ Unit 7 นะคะ ในบทเรียนนี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็มีหนังสือไว้ให้พวกเราแล้ว คำสั่งคือทำหนังสือนะคะ ในหน้า ใครมีหนังสือเปิดหนังสือพร้อมกันเลยค่ะ บทเรียนนี้เราเรียนรู้บทบาทและวิถีชีวิตของนักเรียนที่ชื่อโจกัน Unit 8 เปิดพร้อมกันเลยนะ เป็นเรื่องของ how to be a good student สามารถใช้ประโยคภาษาอังกฤษทักทายผู้อื่นได้ที่เป็นระดับเดียวกัน รู้ความหมายคำศัพท์นะคะที่ใช้บ่อยในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็สามารถอ่านหรือรู้จักกฎระเบียบต่างๆนะคะในภาคภาษาอังกฤษ ในหน้านี้นะคะ you have to do on the practice A และ practice B คุณต้องทำ practice A และ B นะคะ เราต้องการให้ครูแปลไหม ได้ค่ะ อัธริน อัธริน ครูจะให้เช็คชื่อตอน 4:30นะวันนี้ แต่ครูจะสอนพวกเราด้วยการนะคะแปลคำสั่งให้ฟัง และหลังจากนั้นครูก็จะเว้นไปนะคะชั่วโมงหนึ่งแล้วให้พวกเราเดี๋ยวจะกลับมาเช็คชื่อพวกเราตอน 4:30ของวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบทค้างเก่าทั้งหมดนะคะทำส่งไปเลย ส่งมันมีช่วงระยะเวลากำหนดอยู่แล้วของค้างเก่าแม้ว่าจะหมดแล้วก็ตามนะคะ ส่งไปเลยมาแปลค่ะ ก่อนที่เราจะไปแปลเรื่องของนักเรียนโจนะคะมาแปลคำสั่งของ practice A ก่อน แล้วก็แปลคำถามเพื่อให้พวกเราเนี่ยตอบคำถามได้ง่ายคำสั่ง A เขาบอกว่า work in pair and discuss following from Joe introduction of himself เขาบอกว่าจากการที่โจแนะนำตัวนั้น how many people supported him มีใครกี่คนที่คอยช่วยเหลือนะคะคอย support คอยช่วยเหลือโจอยู่บ้าง Number two, who were they? ถ้าเราตอบว่ากี่คนนะคะกี่คนที่คอยช่วยเหลือเขา เราก็จะต้องตอบได้ว่า who were they พวกเขาเหล่านั้นที่ช่วยโจน่ะเป็นใครบ้างนะคะ จากนั้นข้อ 3 How did each of them support Joe? และแต่ละคนที่ช่วยโจนั้นช่วยยังไง ทันไหมคะ คำถามข้อ 1 คือ จากการที่โจแนะนำตัวมานั้น how many กี่คนที่ support คือที่คอยช่วยเหลือเขา คือคอยช่วยเหลือโจนั่นเองนะคะ Who were they แล้วใครบ้างที่ช่วย อ่ะเราก็ต้องบอกไปว่าใคร กุ๊กไก่ กุ๊กกูทวีเชอร์ก็ว่าไปใครที่ช่วยเขา ถัดมา How did each of them support Joe แล้วแต่ละคนที่เราพูดในข้อ 2 มาเนี่ยเขาช่วยแต่ละคนเนี่ยเขาช่วยยังไงบ้าง โอเค ถัดมามาดู practice E practice E ข้อ number 1 How long did Joe study? นานเท่าไหร่ที่โจนะคะ